งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสิบหก นี้เตรียมรวย เจนนี่รัชนกเปิดเลขเด็ดลูกสาวน้องยูจินงานนี้ทำเอาแฟนๆ มุ่งตรงไปที่แผงด่วน ถือได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆ ต้องบอกเลยว่าในทุกๆงวดคอหวยต่างเฝ้ารอเลขเด็ดจาก เจนนี่รักชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่มักจะออกมาโชว์เลขเด็ดของลูกสาวสุดที่รักอย่าง น้องยูจินกันอยู่บ่อยครั้ง ถึงขั้นเรียกว่าเจ้าแม่ยูจินกันเลยทีเดียว ซึ่งงวดนี้วันที่ สิบหก ธันวาคม หกสิบหก แฟนๆ ก็ไม่รอช้ามุ่งตรงไปที่แผงกันด่วนด่วนแถมยังเตรียมเหมายกแผงกันอีกด้วย เลขเด็ดสามตัวตรงน้องยูจิน โดยเจนนี่ก็ได้ออกมาไลฟ์สดขายของและพูดคุยกับแฟนคลับตามปกติด้านเจนนี่ก็ได้ให้น้องยูจิน กดแป้นเลขในโทรศัพท์ซึ่งเป็นเลขสามตัวตรงตรงนั่นก็คือเลขสอง สอง ห้า งานนี้ทำเอาคอหวยที่รอชมต่างแคปภาพกันรัวๆแถมยังรีบกว้านซื้อกันยกใหญ่เพราะดูเหมือนว่าน้องยูจิน จะให้โชคส่งท้ายปีอย่างแน่นอนเนื่องจากงวดก่อนหน้านี้น้องยูจินก็ยังให้เลขสองตัวตรงเป๊ะ ทำเอาแฟนๆถูกกันยกใหญ่เลยก็ว่าได้